สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืน BB gun นะครับ เป็นยี่ห้อ double bell นะครับ ทรงจะเป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวปืนจะมาพร้อมกล่องพลาสติกกันกระแทกนะครับ อย่างดี เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูครับว่าข้างในกล่องมีอะไรให้มากันบ้าง แกะกล่องออกมาก็จะมีจุกอุดนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ตัวปืนเนี่ยจะเป็นเหล็กทั้งชุดนะครับ ประกับเนี่ยจะเป็นพลาสติก น้ำหนักตัวปืนโดยเฉลี่ยนะครับ จะอยู่ประมาณ เก้าร้อย กรัมนะครับ ความยาวของปืนเนี่ยจะอยู่ สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตร วัสดุเนี่ยเป็นโลหะทั้งหมด ลูกหมดสไลด์มันก็จะขึ้นค้างนะครับ แล้วก็ marking เนี่ยจะเป็นสกรีนนะครับ ไม่ใช่เป็นร่องลึก ความเร็วโดยเฉลี่ยเนี่ย จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นะครับ สำหรับลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ ให้มาสำหรับเวลาใส่ลูก แต่จริงๆบางคนก็ถนัดใส่ที่มือนะครับ ตัวด้านในก็จะเป็นซิงค์อลลอยนะครับ คุณภาพเป็นดี ความจุของแม็กเนี่ย ยี่สิบสี่ นัด แล้วก็เนี่ยครับ คือตัวปืนจะสกรีนมาแต่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาไม่ได้ไม่ได้สกรีนอะไรมาให้เลยวิธีการตั้ง hop นะครับ เราจะเลื่อนคันสไลด์นะครับ มาตรงติ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงตัวล็อกมันออกนะครับ พอดึงตัวล็อกมันออกเสร็จแล้วก็สไลด์คันสไลด์ปืนไปข้างหน้านะครับ แล้วก็แยกวางดีๆนะครับ อย่าให้หาย งั้นต้องมานั่งซื้ออะไรกันอีก แล้วก็เนี่ยครับ ตรงเฟืองตรงนี้เนี่ย มันจะมีบอกนะครับ ว่าปรับขึ้นปรับลง แล้วก็ลำกล้องเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยจะมีเกลียวสำหรับใส่พวกปลอกลดเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นี้ภายในครับเป็นโครงลูกสูบข้างในเป็นซิงค์อลลอยนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวนกการสับไกตัวสับไกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเล่นเสร็จก็หาน้ำมันมาหล่อลื่นหน่อยนะครับ น้ำมันสำหรับใช้สำหรับ BB โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็พอเราตั้งอะไรเสร็จแล้วเราก็ประกอบคืนเหมือนเดิมครับ วางดีๆครับ ให้มันตรงร่องแล้วก็ค่อยๆดึงคันสไลด์นะครับ พอใส่คันสไลด์เข้าที่นะครับ แล้วก็มาวางตรงจุด mark เดิมนะครับ ให้คันสไลด์ตรงจุด mark เดิมแล้วก็ใส่ตัวสลักนะครับ เข้าไปให้มันพอดีกันนะครับ ตัวนกนี่สามารถง้างยิงได้นะครับ แล้วก็ห้ามไกเนี่ยสามารถใช้ได้จริงนะครับ ตัวห้ามไกนี่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันที แล้วก็ตัวหลังอ่อนเนี่ยก็สามารถใช้ได้จริงนะครับ ถ้าเราไม่กำให้มันแน่นหลังอ่อนก็จะไม่ทำงานยิงไม่ได้นะครับ ท่านใดสนใจทักหาในเพจได้นะครับ เรามีเพจอยู่ใต้ลิงก์ข้างล่างนะครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆในเพจ ยังไงก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ